เตือนปรากฏการณ์ฟ้ามืด คือเมฆโลกร้อน เข้าสู่เริ่มต้นยุค Extreme Weather ดร.ธรเตือนปรากฏการณ์ฟ้ามืด เปลี่ยนกรุงเทพตอนเช้า ให้เป็นเหมือนตอนกลางคืน คือเมฆโลกร้อน เข้าสู่ยุค Extreme Weather สภาพอากาศโลกกำลังแปรปรวน ล่าสุดผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ธร ธำรงนาวาสวัสดิ์ นักวิชาการด้านทะเลและสิ่งแวดล้อม และอาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเล คณะประมง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก ไขข้อสงสัยเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว โดยระบุว่า ภาพเมฆดำทะมึน เปลี่ยนกรุงเทพตอนเช้า ให้เป็นเหมือนตอนกลางคืน คงเป็นสิ่งที่ทำให้เพื่อนตกใจ นั่นคือเมฆโลกร้อน เกิดจากทะเลร้อน น้ำระเหยเยอะ อากาศร้อน จุไอน้ำได้มากขึ้น กลายเป็นเมฆจุน้ำมหาศาล พร้อมจะเททะลักลงมากลายเป็นฝนหายาก เคราะห์ดีที่หนนี้ ลมพัดผ่านไปฝนตกไม่มาก แต่ยังมีหนหน้าและหนต่อไป เพราะนี่คือการเริ่มต้นของยุค Extreme Weather สภาพภูมิอากาศสุดขั้ว เกิดจากความแปรปรวนของโลก หลังจากที่มนุษย์ปล่อยก๊าซเรือนกระจกไปสะสมกันมานาน และยังคงปล่อยต่อไป กลายเป็นภัยพิบัติที่สร้างผลกระทบสาหัส โดยเฉพาะประเทศที่กำลังเปราะบางทางเศรษฐกิจ ตัวอย่างเห็นชัด ปากีสถานเจอมหาอุทกภัย จากสภาพอากาศเช่นนี้ ไม่ใช่เพียงฝนตกหนัก 8 สัปดาห์รวด ปริมาณน้ำจากฟ้ามากกว่าค่าเฉลี่ยเป็นเท่าๆ ยังรวมถึงธารน้ำแข็งบนหิมาลัย ที่ละลายแบบไม่เคยเกิดมาก่อน ปากีสถานเป็นประเทศที่มีธารน้ำแข็งมากที่สุดในโลก ไม่นับแถบขั้วโลก น้ำจากยอดเขาไหลทะลักมารวมน้ำฝน เกิดเป็นอุทกภัย ทำให้ผู้เสียชีวิตนับพันคน 33 ล้านคนเดือดร้อน แหล่งเกษตรเสียหายยับเยิน ความเสียหายที่เกิดขึ้น นับว่าเกินความสามารถประเทศที่กำลังอยู่ในสถานการณ์ทางการเงินไม่ดี จะรับมือได้ เมืองไทยเองก็กำลังเกิดน้ำท่วมใหญ่หลายแห่ง น้ำทางเหนือกำลังมา ในขณะที่ลำธารและน้ำตกใกล้ภูเขา บางแห่งเจอน้ำป่าฉับพลัน ต้องปิดการท่องเที่ยวบางจุด รวมไปถึงเมฆสีดำทะมึน ฝนตกรุนแรงในพื้นที่เล็กๆ เกิดน้ำท่วมรวดเร็ว คนเมืองเหนื่อยเหลือเกินกับการไปทำงาน กลับบ้าน รถติด น้ำเข้าบ้าน นั่นคือบางตัวอย่างของ Extreme Weather ที่เราเจอและจะเจอต่อไป มันไม่หายไปหรอก แต่มันจะแรงขึ้นเรื่อยๆ ก็ขึ้นกับว่าจะแรงขึ้นเร็วหรือช้า ทั้งหมดอยู่ที่เราในวันนี้ ระหว่างที่เรากำลังไปอย่างเชื่องช้า เมฆสีดำลูกใหญ่กว่ากำลังเคลื่อนเข้ามา เคลื่อนเข้ามาแทนความสุขที่กำลังจางหายไป อยากให้ความสุขอยู่ต่อไปอีกหน่อย ทุกคนทราบดีว่าเราควรทำอย่างไร ทำตามนั้น ทำให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ อาจไม่สะดวกสบาย อาจลำบากบ้าง แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่รอเราอยู่ข้างหน้า นี่ไม่ใช่ความลำบากอะไรเลย โลกร้อนก่อภัยพิบัติไปทั่วโลก เหตุการณ์สภาพภูมิอากาศสุดขั้ว หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Extreme Weather ฟังดูแล้วอาจเป็นคำศัพท์ใหม่สำหรับใครหลายๆคน แต่เหตุการณ์สภาพภูมิอากาศสุดขั้วนั้น เป็นผลพวงมาจากสิ่งที่เราคุ้นเคยดี การเปลี่ยนแปลงจากสภาพภูมิอากาศ ผลพวงจากกิจกรรมของมนุษย์ทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยโลกสูงขึ้น หรือภาวะโลกร้อนนั่นเอง นักวิจัยจากสำนักวิจัยการเปลี่ยนแปลงโลก สหรัฐอเมริกา อธิบายไว้ในปีพุทธศักราช 2561 ที่ผ่านมา ทั่วโลกเกิดภัยธรรมชาติบ่อยขึ้น และทวีความรุนแรงมากขึ้น ยกตัวอย่างเหตุการณ์คลื่นความร้อน ทั้งในเกาหลีใต้และปากีสถาน เหตุอุทกภัยที่เกิดขึ้นในอินเดีย คลื่นความหนาวที่ปะทะยุโรป และเฮอริเคนทางตะวันออกของสหรัฐอเมริกา และนี่คือบางส่วนของภัยพิบัติจากทั่วโลกที่เราเพิ่งผ่านมา คลื่นความหนาวเข้าถล่มยุโรป ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ คลื่นความหนาวจากไซบีเรีย พัดเข้าสู่ยุโรป ปีศาจจากตะวันออก นี่เป็นสาเหตุทำให้ทวีปยุโรป มีอุณหภูมิลดต่ำลง คลื่นความหนาวในครั้งนี้ ส่งผลกระทบต่อผู้คนโดยเฉพาะคนไร้บ้าน ในโปแลนด์มีผู้เสียชีวิต เนื่องจากคลื่นความหนาวนี้กว่า 23 คน เฮอริเคนทางตะวันตกของสหรัฐ เป็นปีที่สหรัฐต้องเผชิญกับเฮอริเคนที่มีชื่อว่า เฮอริเคนฟลอเรนซ์ พัดเข้าถล่มแคโรไลนา และถือเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดในรอบ 29 ปี ซึ่งความรุนแรงของเฮอริเคน ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลัน เฮอริเคนครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 5 ราย คลื่นความร้อนปะทะแดนกิมจิ คลื่นความร้อนส่งผลทำให้ช่วงหน้าร้อนปีที่ผ่านมา ของเกาหลีใต้ร้อนมากที่สุดในรอบ 111 ปี ถึงขั้นที่รัฐบาลออกมาเตือนประชาชน ไม่ให้อยู่กลางแจ้งเป็นเวลานาน และจัดการมาตรการให้ความช่วยเหลือชุมชนต่างๆด้านการแพทย์ อีกทั้งวางมาตรการดูแลอายุอย่างใกล้ชิด และถ้าถามว่าร้อนขนาดไหน ก็จะขออธิบายว่า บางวันสามารถวัดอุณหภูมิได้สูงถึง 39.5 องศาเลยทีเดียว มังคุด ไต้ฝุ่นครั้งใหญ่ในฮ่องกง พายุรุนแรงที่สุดในรอบปี คงหนีไม่พ้นไต้ฝุ่นชื่อผลไม้คุ้นหู มังคุด ที่พัดเข้าถล่มฮ่องกง จนต้องยกระดับเตือนภัยเป็นระดับ T10 ไต้ฝุ่นมังคุดสร้างความเสียหาย และทำให้มีผู้บาดเจ็บจำนวน 111 คน เที่ยวบินถูกยกเลิกหลายร้อยเที่ยว อาคารบ้านเรือนได้รับความเสียหาย อินเดียเผชิญภัยน้ำท่วมครั้งใหญ่ เกิดเหตุน้ำท่วมครั้งใหญ่ในรัฐเกละ ประเทศอินเดีย ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง 361 คน และอีกกว่าแสนชีวิตต้องไร้ ถือเป็นปีที่อินเดียประสบภัยน้ำท่วมหนัก เพราะเกิดเหตุน้ำท่วมตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ยาวไปจนถึงเดือนตุลาคม แต่สิ่งที่น่ากลัวมากกว่านั้นคือ ยืนยันว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ จะมีผลกระทบต่อผู้คนในทวีปเอเชียใต้ มากกว่า 800 ล้านคน และจะทวีความรุนแรงมากขึ้นในอนาคต ภัยแล้งในประเทศเยอรมนี ในปีที่ผ่านมา เยอรมนีประสบภัยแล้งและคลื่นความร้อนอันยาวนาน ส่งผลให้ผลผลิตจากการเกษตรกรรมเสียหายอย่างหนัก เช่นเดียวกับเจ้าของผลผลิตจากไร่ผลไม้อินทรีย์ ในเมืองกูเดอร์ฮันวิเทล ครอบครัวบอม เนื่องจากผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครั้งนี้ ทำให้เกิดโรคระบาดกับต้นไม้ในไร่ของพวกเขา ปิดท้ายเมื่อคืน ฝนถล่มกรุง น้ำท่วมขังหลายจุด รถติดหนัก จากกรณีกรมอุตุนิยมวิทยา ออกประกาศฉบับที่ 3 ระบุว่า ในช่วงวันที่ 5-9 กันยายน 2565 ร่องมรสุมกำลังแรงจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมประเทศอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้ ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมาก บางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลตะวันออก และภาคใต้ ความคืบหน้าล่าสุด เมื่อช่วงเย็นวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมา เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ทั่วกรุงเทพมหานคร ส่งผลให้หลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมขัง และสภาพการจราจรติดขัดทันที ขอให้ทุกคน ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง สวัสดีค่ะ